สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักทุกๆคนนะคะ วันนี้เป็นเวลาเที่ยงแล้วนะคะ พี่อ้อยก็ดูดวงเมื่อเช้าเนี่ย ไปสองท่านนะคะ แล้วก็เรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้ก็ทานข้าวเรียบร้อยแล้ว ตอนเที่ยงนี้ก็ยังว่าง พี่ก็เลยถือโอกาสมาสวัสดีเพื่อนๆนะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะของเดือน วันอาทิตย์วันที่เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เป็นวันประสูติของพระองค์ภานะคะ เราถือว่าเป็นวันสำคัญมากๆในพระราชสำนัก ซึ่งเป็นวันสำคัญทุกๆพระองค์นะ เราก็มาอวยพรให้พระองค์ท่านจงได้หายจากพระประชวรโดยเร็วนะคะ โดยเร็ววัน ขอให้ท่านจงหายวันหายคืนนะคะ จากพระประชวร พระสงฆ์นิกรอย่างเราก็ มีความคิดถึงท่านและก็เป็นห่วง ขณะนี้เราก็ไม่ทราบว่าท่านน่ะดีขึ้นไหมหรืออาการเป็นอย่างไรนะคะ เพราะทางพระราชสำนักก็มิได้ให้ข่าวอะไรเลย พวกเรานะประชาชนคนหนึ่งก็ได้แต่แสดงความเป็นห่วงและก็คิดถึงท่านอยู่เสมอ ขอให้ท่านจงมี พระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นในทุกๆวันนะคะ คิดถึงท่านค่ะนะคะ เมื่อเจอเจอเพื่อนฝูงก็จะพูดถึงอยู่เสมอ ขอให้ท่าน จงหายวันหายคืนหายจากพระประชวรเร็วๆวันเร็วๆวันด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ จากนี้ก็จะอารัมภบทนิดหนึ่งว่าชีวิตของคนเราในแต่ละวันนั้นย่อมไม่เหมือนกันนะคะ บางวันโอ้โหเมื่อวานนี้เขาถูกหวยกันนะทั้งที่คนจนมากที่สุดเลยคุณลุงคนหนึ่งถูก สามใบสิบแปดล้านนะคะ จากคนยากจนนะ เก็บขยะขายหรืออาจจะเป็นช่างนะ เช่าบ้านเดือนหนึ่งพันห้า พันห้าเนี่ยไม่มีต้นทุนอะไรเลยนอกจากหาไปวันๆหาไปวันๆแล้วก็เสียค่าเช่าไปแต่ละเดือนแต่ละเดือนซึ่งไม่รู้ว่าทิศทางวันข้างหน้านั้นจะเป็นอย่างไร แต่คนเรานั้นน่ะนะ เขาเรียกว่าบุญมานะบุญอาจจะสัมพันธ์กันตั้งแต่ชาติปางก่อนกับคนที่ขายลอตเตอรี่ก็ได้ คนขายลอตเตอรี่นี่ก็ยัดเยียดให้ซึ่งก็ไม่รู้ว่าสามใบนั้นน่ะมันจะเป็นความโชคดีแต่เขาก็รับไม่ได้เพราะว่าเขาต้องยัดเยียดให้ลุงคนนี้ซื้อ ลุงก็ซื้อไปโดยที่ว่ายังไม่จ่ายเงินนะเอาไว้วันหน้าก่อนนะถ้าไม่ถูกก็ค่อยให้ถ้าถูกก็ค่อยให้ บังเอิญท่านก็ไปตรวจแล้วก็ถูกจริงๆอันนี้ก็จะบรามพบทดูนะจะพูดถึงท่านสักนิดนึงว่า ท่านถูกเนี่ยนะ เราจงคิดถึงตัวของผู้หญิงคนนี้ที่นำโชคมาให้นะคะ ถ้าเป็นพี่อ้อยแล้วพี่จะนึกถึงเขาเป็นคนแรกเลยนะ เขานำโชคมาให้เราเนี่ย ไม่ใช่ว่าพี่อ้อยไม่ถูกแล้วพูดนะ พี่อ้อยเคยถูกเลขสามตัวนะคะ สองร้อยบาทด้วยนะ ก็เกือบเป็นแสนนะ เป็นแสนกว่าบาทด้วยนะ พี่ยังให้คนที่เราไปตบไปต้นเรื่องตรงนั้นน่ะ ให้เขาซื้อให้เนี่ยนะ ให้เขาซื้อให้สองร้อยบาทเนี่ย แล้วพี่ยังให้เขานะถึง สองหมื่น บาท ลองคิดดูนะ ถ้าหากไม่เริ่มต้นจากตรงนี้เราจะมีไหม เราไม่ได้ใช่ไหม แต่ลุงคนนี้กลับไม่ให้ กลับไม่ให้คนที่ขายลอตเตอรี่ไม่ให้ยายป้าคนนี้นะ แต่เขายังอาจจะเคลียร์ยังไม่ได้ก็ได้นะ แต่ก็รอวันหลายวันก็ยังไม่เคลียร์ให้ เห็นเขาพูดอย่างนั้นนะ ในโซเชียล เขากลับมีญาติพี่น้องมาลุมมาทึ่งนะ แสดงตัวเป็นญาติมิตรเยอะมาก เยอะจนลุงนี่สับสนนะคะ ฝากเงินไปในธนาไปธนาคารแล้วนะ ก็ยังมีญาติพี่น้องอ่ะอยู่ในบ้านหลังนั้นน่ะ ไม่ออกไปไหน ยังนั่งตามตื้อ ตามตื้อ พูดถึงเงิน คนนั้นก็จะรับลุงไปเลี้ยง คนนี้ก็จะรับลุงไปดูแล จะให้ความดูแลอุปถัมภ์ค้ำจุนอย่างดี แต่ถามหน่อยตอนที่ลุงลำบากอะนะ เคยคิดจะหยิบยื่นอะไรมาให้ลุงบ้าง เป็นเราเราก็คิดนะ เพราะว่ายามที่เราลำบากไม่เห็นมีใครมาหยิบยื่นเลย ญาติพี่น้องห่างเหินนะ ยามเราไม่มีมิตรหมางเมินมองเหมือนหมูหมา ยามเงินมามิตรมากมายมาหมายมอง <laughs> นี่แหละเขาเรียกว่ามนุษย์ อืม มนุษย์ ยามไม่มีมิตรหมางเมินนะ มองเราเหมือนหมูหมา แต่เมื่อเงินมีมากเมียมากมายมา มิตรมากมายมาหมายมอง <laughs> ได้แค่นี้แหละค่ะ แล้วก็จำคำพูดนี้ไว้จนวันตายเลยนะ พี่อ้อยก็เหมือนกันค่ะนะ บอกตรง พี่อ้อยก็ไม่ได้ละทิ้งญาติพี่น้องทุกคน เพราะแต่ละคนก็ลำบากกัน พี่อ้อยก็เป็นหนี้เป็นสินนะ สมัยเมื่อก่อนนี่ก็เยอะ ตอนนี้ก็ยังเป็นหนี้ เพราะฉะนั้นการเป็นหนี้ของคนเนี่ยนะ มันทำให้เรามี เขาเรียกว่ามีพลังนะ คนเรามันมีจุดหมายอะ ตื่นขึ้นมาต้องทำงานและใช้หนี้ จริงไหม เออ พูดถึงลุง สรุปแล้วลุงก็ให้ญาติพี่น้องไปคนละล้าน นะ ไม่รู้เหลือเท่าไหร่ ไม่รู้ญาติมีกี่คนนะ ตกลงให้คนละล้านจะได้จบจบกันไป แต่ในความที่เป็นในใจของเรานะ ถ้าเป็นในใจของเราเลยสามใบเนี่ยนะ เราแฟร์มากเลยเนี่ย สาธุนะ พูดด้วยดินฟ้าอากาศนะ เจ้าที่เจ้าทางพระภูมิเจ้าที่นะ ขุม ใช้ใต้บาดาลนะทุกๆท่านเลย ทุกๆพระองค์ท่าน ถ้าเป็นเราเราจะคืนให้หนึ่งหนึ่งใบนะคะให้ลุงลุงเนี่ยเอาสองใบละนะแต่อีกหนึ่งใบเราจะคืนให้แม่ค้าคนนั้นให้เขาไปขึ้นเงิน เราบอกตรงว่ามันวาสนาเขาพาส่งนะไม่ใช่เรามีวาสนาเองนะวาสนาของผู้หญิงคนนี้เขาพาส่งเราเป็นเราเราจะแบ่งไปเลยป้าไปใบหนึ่งผมได้สองใบแล้วก็เงียบเลยนะการขึ้นเงินขึ้นอะไรเราอยากอาจจะยังไม่ขึ้นอาจจะไปบอกตำรวจแต่ตำรวจก็เชื่อไม่ได้นะสมัยนี้นะเออมันเห็นเรามีปุ๊บเนี่ยนะมันก็จะจ้องแล้วนะนี่ตำรวจนี่มันน่ากลัวมันน่ากลัวนะน่ากลัวน่ะไม่ใช่ว่าเขาแสดงความบริสุทธิ์ที่จะที่จะคุ้มครองดูแลเรานะไม่ใช่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่เลยเราไม่เชื่อใครเก็บเงียบเลยจะเอาไว้ตรงไหนก็แล้วแต่ให้เงียบเลยเขาจะติดตามว่าคนนั้นคนนี้ได้ก็ช่างเขาเราจะเงียบเลยเราจะเก็บเราจะซ่อนเราจะเซ็นชื่อเอาไว้นะส่วนป้าเนี่ยนะแล้วก็บอกเขาบอกไม่ต้องบอกใครแล้วถ้าหากเราไม่โวยวายขึ้นมาใครก็จะไปรู้ว่าเราถูกนะนอกจากว่าเราเนี่ยตื่นเต้นจนชาวบ้านเขามองเห็นพฤติกรรมของเราแล้วเขาก็จะมาลุมมาถึงเป็นพี่อ้อยจะไม่ทำอย่างนี้นะพี่อ้อยจะตั้งสตินะแล้วจะมองดูว่าใครเคยช่วยเราบ้างใครเคยดีกับเราบ้างคนนั้นเราจะต้องแบ่งเขาเหมือนการใช้หนี้นะเราได้มาตรงนี้เหมือนการใช้หนี้แล้วเหลือจากนั้นปั๊บเราก็หมั่นทำบุญแล้วก็ช่วยคนที่ยากจนพอที่เราจะช่วยได้นะตรงนี้เลยเราตั้งสติก่อนเราอย่าเพิ่งจ่ายใครอะไรทั้งสิ้นเพราะถ้าหมดไปแล้วเนี่ยคนเหล่านั้นเขาไม่ได้มาช่วยเรานะเพราะดวงเราเนี่ยนะมันตกอับมานานแล้วเราจะไม่ตกอับอีกเราจะสร้างบ่อบุญนะสร้างบ่อบุญสร้างให้สรรพสัตว์ทั้งหลายที่เขาเอ่อไม่มีโอกาสกับคนที่เราคิดว่าเขาดีกับเรามากเราก็จะให้เขานี่ค่ะเป็นสิ่งที่เราควรจะให้พี่อ้อยนะไม่เคยคิดถึงขนาดนั้นหรอกไอ้ที่รางวัลเนี่ยนะถูกแค่สองตัวสามตัวนานๆถูกทีไม่เป็นไรแต่พี่อ้อยก็วาดหวังไว้ว่าสิบสามปีรอบที่จะมีเงินมาหนึ่งครั้งสิบสามปีพี่อ้อยผจญภัยเจ็บปวดมากนะการหาเงินหาทองลำบากมากนะในทุกวันนี้แต่พี่อ้อยจะรอถึงปีหน้าปีหน้าดวงมันจะขึ้นเลขสิบเอ็ดมันจะมาทุกๆครั้งทุกๆครั้งในรอบสิบสามปีปีหน้าเนี่ยรอว่าพี่จะได้อะไร เพราะว่าที่ผ่านมา พี่ได้มาตอนอายุ ยี่สิบสาม ปีนะ ได้มรดกมาจากแม่ อายุ สามสิบห้า ปี พี่ซื้อคอนโดเอาไว้นะ ประมาณ หนึ่งล้าน พี่ก็ขายคอนโดไปได้กำไรนะ สองล้านก็เป็น สามล้านบวก ก็ไปซื้อตึกแถว นั่นเป็นการที่ว่าเรา <coughs> เราตั้งต้น เราตั้งต้นชีวิตของเราด้วยเงินก้อนนะ จากนั้นพออายุ สี่สิบเจ็ด ปีนะ สี่สิบเจ็ด ปี พี่ก็ได้เงินมาเป็นก้อน เป็นก้อน เป็นกำมาอีกรอบหนึ่ง จากสามีคนญี่ปุ่นให้นะ แล้วก็ซื้อที่ซื้อทางซื้อบ้านซื้อช่องไป มาตรงนี้อีกอายุ ห้าสิบเก้า ปีนะ ผ่านมาแล้ว รอบหนึ่งอีก ห้าสิบเก้า ปี พี่ก็ไปได้เงินก้อนหนึ่งนะ ซึ่งมันก็ไม่มากมาย เพราะมันเป็นความโง่ของเรานะ แต่ไม่เป็นไรหรอก ช่างมัน ได้มาก้อนหนึ่งแล้ว แล้วก็ใช้หนี้ใช้สินไปหมดแล้ว มาตอนนี้อายุของเรากำลังขึ้นอีก กำลังขึ้นสูงสุดเลย ปีหน้าเนี่ยหลังจากพฤษภา หลังจากพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไม่ใช่ หกสิบเจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบหก สินะ ปีหน้าคือ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตอนนี้ เฮ้ย ไม่ใช่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปีนี้นะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีหน้านะ ปีหน้า จะได้มาอีก เราไม่รู้ว่าเราจะได้มาจากทางไหน แต่จะดูว่าเราจะได้มาจากทางไหนนะ มันทำบุญ มันสร้างกุศลเอาไว้ตลอดเวลา เพราะดวงของพี่ต้องหมั่นทำบุญนะ ดวงของพี่นะ ในดวงมันได้มาจากโชคลาภ มันได้มาจากแบบไม่นึกไม่ฝัน เราทำงานทุกวันไม่เคยเหลือนะ กินใช้ไป แต่มันจะเหลือในสิ่งที่เราไม่วาดหวัง ไม่วาดหวังอะไรเลย แต่มันได้มาโดยอัตโนมัติ นี่ค่ะ ตรงนี้สำคัญมาก พี่ก็เลยวาดหวังว่ามันจะได้จากไหนนะ จะได้มาจากทรัพย์สินที่เราขายไปหรือเปล่า หรือจะได้มาจากอะไรก็ไม่รู้นะ มันเป็นโชคลาภนะคะ ที่มันกลับคืนมานะ ก็ตรงนี้ก็แต่ละคนที่ยังไม่มีความหวังนะคะ ก็ให้มีความหวังไว้เกิด คนที่เคยมีแล้วนะคะ แล้วมันหมดไป มันจะมีอีกค่ะ คนเคยมีเคยรวย อย่าท้อมันนะ เมื่อถึงวาระของรอบมัน มันก็จะมาอีกนะคะ อย่าไปคิดว่าวันนี้มันหมดไปแล้ว วันนั้นเราเคยได้ ได้เยอะ แต่วันนี้มันหมดไป แต่มันจะต้องมีสักวันหนึ่งที่เราเคยได้เนี่ย มันจะกลับมาอีกค่ะ นะ โดยที่ไม่คาดคิด นี่เรื่องจริง พี่ดูดวงทุกคนเลย ที่ทายไว้เนี่ย สิบปีล่วงหน้าด้วยว่าเธอจะรวยอายุเท่านั้นเท่านี้ ปรากฏว่าเขารวยจริงๆ เขาได้เงินมาจริงๆ ซึ่งทายล่วงหน้าเนี่ย ไม่นึกไม่ฝัน สามปีห้าปีที่เธอจะได้เงินนะ เธอจะได้มาจากทางไหน บอกให้รู้ล่วงหน้าเลย แล้วเขาก็ได้จริงๆ แล้วเวลาดวงตกนะ เธอจะตกนะ อีกสามปีเธอจะตกนะ หรือปีหน้า ปีนี้เธอโอ้โหสบายมากเลย เธอได้เงินใช้จ่ายฟุ่มเฟือย แต่อย่าประมาท มันจะหมดไปในปีหน้า ระวังนะ ถูกหลอกลวงนะ ถูกหลอกลวง ถูกให้คนยืมนะ แล้วไม่ได้คืนนะ หรือการไปลงทุน ก็จะเครียดไม่ได้คืน ทุกอย่างนะคะ ถ้ามันหมดนะคะ คือมันหมดเลยนะ เราต้องระวัง ลงทุนก็อย่าไปหมดจนทุ่มเทให้หมด ให้คนยืมเหรอ โอ้โห เรารู้แล้วมันไม่ได้คืนน่ะนะ ก็ถ้าหากให้จะให้ก็ให้เข้าไปแบบน้อยหน่อย ซึ่งเราถือว่าเราได้มาตรงนี้แล้วก็แบ่งปันกันไป อะไรประมาณนั้นนะคะ เนี่ยค่ะ พี่อ้อยก็ระวังตัว แล้วปีหน้าจะดีขึ้นดีขึ้น แล้วจะดีขึ้นเรื่อยๆ เรายังไม่รู้ว่าไอ้ดีขึ้นดีขึ้นเนี่ยนะ มันจะเป็นยังไงนะ เอาแค่ว่าตรงนี้ค่ะ เอาแค่นี้นะคะ ขอขอบคุณมากๆเลยทุกๆคน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ